เอาเราทุกคนยินดีเข้าสู่เกม Racing Master โดยตอนนี้เรากำลังอยู่กับเกมมือถือที่เป็นแนวแข่งรถนะทุกคนนะ ก็จะบอกเลยว่าสาวกรถซิ่งถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับผมนะ และนี่ก็คือหน้าล็อบบี้เกมทุกคนนะ เดี๋ยวลำดับถัดไปเดี๋ยวพี่เพิ่มจะพาไปดูนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเขามีรถแบรนด์อะไรกันบ้าง ซึ่งเราบอกเลยว่ารถในเกมนี้เนี่ยเป็นรถแบรนด์ดังระดับโลกนะผมทุกคนนะ อย่างเช่นพวก Porsche Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Ferrari เนี่ยมีหมดนะครับ ก็มีรถให้เราเลือกเล่นมากมายทุกคนนะ ใครเป็นสาวก supercar hypercar หรือว่ารถ เจ ดี เอ็ม เนี่ยมีหมดเลยนะ แต่รถบางคันพี่เพิ่มเนี่ยก็จะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเปิดกาชาทุกคนนะ เกมนี้เขาก็มีระบบกาชานะครับน้องๆดู พี่เนี่ยอยากได้ Lamborghini Aventador เอส วี เจ คันนี้มากเลยนะ มาเรามาลองสุ่มกันครับผมนะ พี่จะสุ่มไปเลยทีละสิบครั้งนะครับ ดู โอ้โหแอนิเมชันการสุ่มนะครับ มีรถมาส่งเหรอวะ จ้างวันนี้เปิดตาได้อะไรเอ่ย เปิดรถมาเลยน้องชาย พี่ขอเป็นแลมโบละกันหุย ได้สีม่วงว่ะทุกคน สีม่วงคือรถอะไร ได้รถซื้อแกงกระเป๋า มาผมรอบนี้สีอะไรน้องชาย ขอสีทองได้บอ สีทองจงมาผมนะหุย สีทองว่ะทุกคนใช่ปะ เฮ้ยได้แล้วครับผมนะ โอ้โหดู Lamborghini Aventador เอส วี เจ นะครับ ได้มาครอบครองแล้วโอ้โหสวยจัดเลยว่ะ จัดไปน้องชาย นี่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ Lamborghini Aventador มาครอบครองแล้วนะครับ ลำดับถัดไปเนี่ยเกม Racing Master เนี่ยมันสามารถแต่งรถได้ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปแต่งรถนะครับ หลักๆเราก็จะสามารถแต่งเครื่องยนต์ได้ทุกคนนะ เราสามารถอัปเกรด engine หรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยให้มันสูงขึ้นครับผมนะ สูงสุดก็จะอยู่ที่เลเวลห้านะครับ โอเค เอาละผมตอนนี้พี่จะอัพให้มันเป็นเลเวลห้าเลยแล้วกันนะ ต่อไปเรามาอัพยางครับผมนะ พี่ก็จะอัพให้สุดๆไปเลย เพราะว่าแลมโบของพี่มันจะต้องแรงที่สุด body อันนี้ จัดไปจัดไปจัดไป โอเค เต็มหมดละ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการแต่งตัว body รถครับผมทุกคนนะ น้องๆเนี่ยสามารถแต่งรถได้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นการทำสีนะ เออ ใครที่ชอบสีอะไรก็จัดไปเลยครับผมนะ แล้วก็ยังสามารถแต่งลายรถได้ครับผมนะ น้องๆคนไหนออกแบบลายเก่งๆเนี่ยก็มาแต่งเล่นกันได้นะครับ ส่วนใครที่แต่งรถไม่เก่งเนี่ยทางตัวเกมเขาก็มี mod ให้โหลดครับผมทุกคนนะ น้องๆชอบลายไหนก็เลือกโหลดไปใช้ได้เลยนะครับเชโดลายสีน้ำเงินอย่างโก้เลยน้อง หรือจะเป็นอเวนทาดอร์สีเหลืองคันนี้ดี แต่ส่วนตัวพี่เพิ่มคิดว่าพี่จะแต่งเป็นสีล้วนๆละกันครับผมนะ วันนี้อยากเล่นแบบ clean clean อะไรเงี้ยเออไหนดูดิอ่ะเดี๋ยวพี่จะแต่ง Lambo เอส วี เจ ของพี่เนี่ยเป็นสีส้มแบบนี้ละกันครับผมทุกคนนะ มันดูดุดีนะครับ โอเค เราก็กด
Okay.
apply ไปเลยครับผม ราคา สองร้อย จัดไปเลยน้องชาย และเกมนี้เนี่ยมันมีโหมดถ่ายรูปครับผมทุกคนนะ ใครเป็นสายแบบว่าชอบถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนนะครับ เออ เดี๋ยวพี่จะหามุมหล่อๆก่อนนะ คือเราสามารถเปิดประตูรถดูได้นะครับ ด้านหลังก็สามารถเปิดห้องเครื่องได้เหมือนกัน ก็จะบอกเลยว่าเท่จัดอ่ะไหนๆก็เปิดโหมดถ่ายรูปแล้วครับ ขอสักแชะหนึ่งดิ เรียบร้อยครับผมลำดับต่อไปก็มาดูที่ตัวละครครับผมนะ พี่ว่าเกมนี้เนี่ยออกแบบตัวละครมาได้หน้าตาหล่อเท่มากนะ สามารถแต่งตัวได้นะครับ ใครชอบแฟชั่นแบบไหนก็จัดกันเลย มาลำดับต่อไปครับผมนะ มันก็ถึงเวลาที่เราต้องไปแข่งครับผมทุกคนนะ เดี๋ยวพี่จะแข่งโชว์น้องๆนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นแล้วมันมันยังไงเออ เราก็จัดไปที่ solo rank เลยครับผมไปกดหาห้องไปเลยน้องชาย รอประมาณสามวินาทีครับผมนะ เจอห้องละ มาเลยน้องชาย เอาละผมมาเบิร์ดรอเลย Aventador ลูกคอไปครับผม เอาละอู้ โอ้โห ออกตัวมาโคตรแรงอ่ะเอ้ย เราจูนเครื่องไม่เวอร์จัดนะครับ ต้องทำใจน้องชาย เจอกับพี่ก็ เอาพี่ยากหน่อยอ่ะเออจังวันนี้ drift ครับผมอู้ drift ทีแบบว่าแทบหลุดโค้ง ยังอยู่นะครับ จ้างวันนี้ drift อีกนิดนึง โอ้โหมันช่างหล่อเท่ ขอดูมุมมองพวงมาลัยหน่อยดิ โอ้โห เสียงอย่างเราทุกคน ไปแล้วผม จะเต็มไปเลยน้องชาย drift หน่อยครับผม ยาฮูอย่างเท่เลย เอาละครับ drift ขวาอีกทีนึง สบายสบายครับผมนะ โอ้โหคือแบบว่า โคตรเร็วนะทุกคน เอ้า ดูดิ แป๊บเดียวชนะครับ แม่รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะจบเร็วเกินครับผมทุกคนนะ งั้นคันต่อไปพี่จะใช้เป็นคันนี้ครับผมทุกคนนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม แปด ซึ่งก็จะบอกเลยว่าคันนี้แต่งสติกเกอร์มาอย่างเท่ครับผมทุกคนนะ เป็นรถกาชานะครับ แต่ว่าพี่จะไม่ได้เอาไปจูนอะไรเพิ่มนะ พี่อยากลองขับเดิมๆดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหน จ้างวันนี้ก็ไปแข่งกันต่อผมนะ ดูซิว่าตานี้เนี่ยเราจะตึงหรือเปล่าไปครับผม let's go ดูดิครับ ตอนนี้เราเจอกับเฟอร์รารี่ครับผมทุกคนนะ พวกรถ supercar เนี่ยเพียบเลยครับผม แต่พี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วว่าเออ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของพี่เนี่ยมันต้องเป็นโนหนึ่งมาผมจังวะนี่ burn ยาง เอาแล้วนะครับ ไปครับผมโป้งเอาให้ออกตัวด้วยความเร็ว <laughs> แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยพุ่งนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้จูนเครื่องนี้นะ โอ้โหเอ้ยเฟอร์รารี่จะแซงพี่ ยังอยู่ครับผม อือหือโอ้โหโดนแซงไปสองคันละ จังวันนี้ต้องตั้งใจขับหน่อยครับผมนะ รถพี่เดิมๆจะมาตัวพวกนี้ได้เป้า ดิฟแบบว่าอย่างสวยนะ ไปครับผม เดี๋ยวพี่จะเริ่มแซงแล้วนะครับ มาแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่เลี้ยวไปชนเนี่ยข้างทางเฉยเลย ไปแล้วจ้า อ เออพี่ลืมบอกนะทุกคนนะเกมนี้เนี่ยมันสามารถปรับมุมมองพวงมาลัยได้เว้ยเออ ใครชอบแบบเล่นแบบสมจริงเนี่ยจะต้องจัดเลยครับผมนะสำหรับเกมนี้ แล้วแบบว่าการหมุนพวงมาลัยเนี่ยพี่ว่าทำได้สมจริงมากนะครับ คือมันจะหมุนแบบสองรอบอะดูนะ อีดอืมไปแล้วครับผมโอ้ย แต่มันค่อนข้างดูยากนะครับมุมมองนี้นะ โดนแซงโดนแซงเร่งขึ้นไปครับผม เองมังอาจแซงพี่เองรุ่นไรเลยน้องอุ๊บดิฟครับผมแซงทางโค้งอู้หู โอ้จังหวะดิฟด้วยกันนี่เท่มากเลยนะครับ โอ้โหแล้วมันเป็นทางขึ้นเขาอะทุกคน บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเราพี่ว่า speed อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ เอาละผม ด้านหน้าไปนูโมง อย่าไอ้น้องไอ้คันเขียวมันรุ่นอะไรวะทุกคนอย่างแรง เข้าตามไปเลยครับผม ใจเย็นน้องใจเย็นสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเข้าใจบอ ด้านหน้าหักศอก โอ้โห เหมือนพื้นจะเป็นน้ำแข็งครับผมทุกคนนะ มันทำให้รถเราลื่นนะเปล่า อูดิฟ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  ทางลงเขาแบบนี้ต้อง รีบเร่งแซงครับผมนะ พี่จะได้ที่หนึ่งหรือไม่มาตามดูนะผม เฮ้ยลุงนี้น่าจะจูน บี เอ็ม มาตั้งหน่อยเนาะเฮ้ย ไปแล้วผมสวยเพื่อน เวลาเวลา drift เนี่ยเราต้องเลี้ยงไม่ให้มันเป็นสีแดงอะทุกคนนะ ถ้าเรา drift แรงไปเนี่ยรถมันจะเฉื่อยนะครับ โอเค
Okay.
ได้อยู่น้องชายด้านหน้าว่าไง ฟึบ สวยเพื่อน เนี่ยเห็นป่ะโดนแซงอย่างเงี้ย ไม่ ไอ้น้องอย่าแซงพี่พี่เจ้าที่หนึ่งไม่คนดู วิด้านหน้า ยังอยู่ครับผมสวยเพื่อน โค้งปรับเซียนโค้งปรับเซียน ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เฮ้ย เอาแล้วผมเราจะเข้าเส้นชัยแล้วครับจุดพลุรอพี่ได้เลยฮู้ที่หนึ่งอีกแล้วครับผม แม่ ก็จะบอกเลยว่าตานี้นี่ค่อนข้างตึงเลยนะเกือบแพ้ครับผมโอ้โห แต่ไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือรถ supercar เนี่ยพี่ก็ได้ที่หนึ่งอะครับเออโอ้โหไอ้ที่สองเรามันขับออดี้ครับผมทุกคนนะคือต้องบอกเลยว่าแรงมากแรงมาก อ่ะไหนๆเราก็มาเป็นยอดนักซิ่งในเกมนี้แล้วเนี่ยพี่ว่ามันยังขาดอีกรถแบบหนึ่งครับผมทุกคนนะที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับนั่นก็คือรถซิ่ง เจ ดี เอ็ม ครับผมทุกคนนะตอนนี้พี่สนใจรถ Mitsubishi คันนี้ผมทุกคนนะเดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปแต่งหน่อยละกันก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถแต่ง body รถได้ผมทุกคนนะยิ่งเป็นรถซิ่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีให้เลือกแต่งได้เยอะเลยผมนะนี่ พี่จะลองเปลี่ยนท่อรถนะครับให้กลายเป็นท่อซิ่งท่อลัน อันนี้เรียกท่ออะไรวะทุกคนท่อไทเทเนียมหรือเปล่าดูทรงแล้วเนี่ยมันจะยิงไฟออกมาได้สวยขึ้นนะครับโอเคจัดไป ลำดับถัดไปสปอยเลอร์ครับผมมันต้องเล่นเป็นคาร์บอนละมั้งเออรถซิ่งมันต้องแบบเน้นคาร์บอนนะครับเพื่อแบบว่าน้ำหนักเบาอะไรงี้ ต่อไปมาดูที่ยางครับผมนะสามารถเปลี่ยนยางได้นะครับแล้วก็โอ้ขยายยางหดยางได้ด้วยนะ เอาเป็นล้อนี้ละกันนะผมนะส่วนแม็กก็เปลี่ยนสีได้นะครับ หรือก็อีกเช่นเคยครับผมนะใครแต่งรถไม่เก่งเนี่ยก็สามารถมาดาวน์โหลดนะครับมันจะมีคนแต่งรถไว้ให้เราละนี่เลยวู้ เป็นรถไอ้นี่เปล่าวะทาคุมิอะไรเนี่ย ไปผมนะตอนนี้เราก็พร้อมออกไปแข่งแล้วนะครับโดยรถซิ่ง เจ ดี เอ็ม เก้าสิบ มาครับผมรถซิ่ง เจ ดี เอ็ม ของพี่จ้างวันนี้เบิร์นเหมือนเดิมครับผม ออกตัวด้วยความแรงนะครับ Let's go ไปครับผมนะ ดู <laughs> เวลาแต่งแล้วแบบว่ามันออกตัวโคตรแรงเลยนะ เอ่อ อีโว คันนี้พี่แต่งเต็มครับผมนะจูนเครื่องครบทุกอย่างนะครับอู้ไฟแลบครับผมไฟแลบ รถซิ่งมันก็ต้องมีไฟแบบนี้เลยน้องมันถึงจะเล่นมันนะเฮ้ย ดิฟลึกจัดครับผมนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรน้องแต่ตอนนี้พี่ที่หนึ่งครับผมนะ พี่ว่าพี่น่าจะแต่งแต่งเต็มเนี่ยมันไม่ค่อยแพ้ครับผมนะออกตัวแรงจัดนะครับอู้ ท่อระเบิดครับผมเมื่อกี้อ่าเฮือชนนิดนึงครับผมไม่เป็นไร ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับดิฟโชว์ไปทีนึง ตรงไปเลยเพื่อน speed คันนี้พี่ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สวยเพื่อน มันต้อง drift ประมาณนี้ครับผมนะ ถ้า drift ลึกไปเนี่ยรถเราจะสูญเสียความเร็วนะครับโอเค ทางตรงก็หวดไปครับผม ด้านหน้า drift ลึกหน่อย เฮ้ยอย่างเท่ ไปครับผม drift อีกแล้ว แต่พี่ว่ารถคันนี้เนี่ยก็เหมาะกับการ drift นะครับนะ เพราะว่าแบบรถมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วล้อมันเป็นบานๆนะครับทำให้เรา drift ง่ายขึ้น
Okay.
ข้างหน้าก็หักศอก สวยเพื่อน ตรงยาวผม เฮ้ย คือแบบว่ารถเราค่อนข้างนำแบบนำที่สองไปเยอะเลยนะครับ ไม่รู้เพราะว่าเครื่องพี่แรงเกินนะเปล่า drift ยาวๆเลยกัน drift ยาวๆเลยนี่ drift สองโค้งอะครับ โอเคครับผม ด้านหน้าว่าไง drift ยาวผม drift ยาว โอ้โหดู <laughs> drift ทั้งวันยังได้อะพี่บอกเลย ขอบใจมากน้องรักมีฝูงชนมาเชียร์พี่ด้วย ข้างหน้าว่าไงเฮ้ย เข้าอุโมงค์เหรอโอเคครับผม อู้ พี่ชอบไฟแลบมากเลยนะครับเท่จัดเลยวะไฟออกท่ออะ เส้นใจอยู่ด้านหน้าจุดพลุเหมือนเดิมขอบใจมากน้องชาย อ่าสำหรับใครเป็นสายชอบเล่นเกมแนวรถซิ่งเนี่ยพี่เพิ่มก็แนะนำให้ไปโหลดเล่นดูนะครับสำหรับเกม Racing Master เดี๋ยวพี่เพิ่มเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับใครที่ใช้ระบบ iOS นะครับเราก็ทำการโหลดตาม สาม ขั้นตอนนี้เลยนะ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เราไปโหลดแอป TestFlight มานะครับจากนั้นก็ติดตั้งเข้าไปเลย ขั้นตอนที่ สอง ก็คลิกลิงก์ดาวน์โหลดเกม Racing Master นะครับเดี๋ยวพี่เพิ่มจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง และขั้นตอนสุดท้ายก็กดติดตั้งเกม Racing Master ในแอป TestFlight ได้เลยนะครับจากนั้นเราก็เข้าเล่นเกมได้เลย สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดผ่าน คิว อาร์ Code เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มก็จะขึ้นภาพไว้ให้นะครับ ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยไม่ใช่พี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ